ว้าว สวยมากเลยค่ะ พอได้ไหมคะ สวยที่สุดเลยค่ะ แต่สุดท้ายเร็กซิออนก็จะต้องเต้นรำกับเซรีนอยู่แล้วสินะ เอานี่ไปใส่สิ นี่เป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่จะช่วยเปลี่ยนสีผมได้ ตราบใดที่เธอคือลีโซที่เหลืออยู่คนเดียว ทุกคนจะเพ่งเล็งเธอ แค่บอกกับราชวงศ์ไปก็ได้นะคะ ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันไม่อยากเห็นเธอถูกใช้ประโยชน์ ท่านเทียโรเซติคะ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าคะ เปล่าค่ะ ฉันไม่เป็นไร ไงเลดี้แต่งตัวแบบนี้ดูสวยขึ้นเลยนะ มาที่นี่ทำไมหรอเพคะ ฉันมารับเธอไง นี่เลดี้รู้ไหมว่าตัวเองน่าสงสัยขนาดไหนน่ะ น่าสงสัยยังไงเหรอเพคะ ก็เร็กซิออนไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนเลยนะสิ พระองค์อย่าเพิ่งเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างหม่อมฉันกับท่านดยุคผิดสิเพคะ ฉันว่าฉันเข้าใจถูกแล้วนะ หมายความว่ายังไงกันเพคะ ถึงแล้วสินะ เอาทีนี้รีบรับตัวไปได้แล้ว ขอบใจนะ องค์หญิงเซรีนอยู่ที่ไหนกันนะ เร็กซิออน วันนี้เธอสวยมากๆเลย คู่เต้นรำของเขาก็คือเซรีน อ๋อ ฉันลืมบอกไป ทิตตี้ เธอคือคู่เต้นรำของฉันนะ เรารีบไปกันเถอะ ตามต้นฉบับแล้ว เร็กซิออนกับเซรีนจะต้องเต้นรำด้วยกันนี่นะ แล้วองค์หญิงเซรีน่าล่ะเพคะ ทิตตี้ คู่เต้นรำของฉัน คือเธอคนเดียวเท่านั้น ฉันคิดว่าฉันน่าจะมีความสุขกับเธอได้นะ ทิตตี้ เดี๋ยวนะ นี่มันคำพูดสุดท้ายก่อนที่ฉันจะตายนี่ จริงๆแล้วที่ตรงนี้มันไม่ใช่ของฉัน เซรีน
สวัสดีค่ะทุกคน แอดเองนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่ช่วงนี้แอดไม่ได้ลงคลิป แต่แอดนะคะก็จะหาเวลาว่างมาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนั่นเองค่ะ